สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณ BJ Fogg นะครับมาพูดคุยกันนะฮะ เขาบอกว่าจงคลายปมนิสัยแย่ๆนะครับด้วยทางแก้อย่างเป็นระบบนะฮะ คุณ BJ Fogg เนี่ยนะครับเขาบอกว่าการแบ่งนิสัยออกเป็น 3 ประเภทเนี่ยมันจะช่วยได้มากนะครับเขาเนี่ยกำลังหมายถึงนิสัยทุกอย่างเลยนะครับทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับก็คือ นิสัยแบบเข็นขึ้นเนินครับหรือว่า uphill habit นะฮะซึ่งก็คือนิสัยที่ต้องตั้งใจมากอย่างต่อเนื่องถึงจะทำได้ครับแต่เลิกทำได้ง่ายครับอย่างเช่นการลุกจากเตียงเมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกนะครับการไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสนะครับหรือว่าการทำสมาธิทุกวันนะครับและอย่างที่2เนี่ยก็คือนิสัยแบบเข็นลงเนินนะครับหรือว่า downhill habit นะฮะ ซึ่งก็คือนิสัยที่ทำได้ง่ายครับแต่เลิกยากมากนะครับอย่างเช่นการกดปุ่มปิดนาฬิกาปลุกครับการสบถหรือว่าการดู YouTube นั่นเองครับและอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือนิสัยแบบร่วงหล่นครับหรือว่า free fall habit นะฮะซึ่งก็คือนิสัยประเภทเดียวกับการใช้สารเสพติดที่เลิกยากนะฮะถ้าไม่มีผู้เชี่ยวชาญช่วยนะครับคุณ BJ Fogg เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้สร้างระบบใหม่ครับที่จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเลิกนิสัยแบบเข็นขึ้นเนินได้ครับซึ่งเรียกว่าแผนแม่บทของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Behavior Change Master Plan นะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยมีวิธีการปฏิบัติชัดเจนทุกขั้นตอนนะครับจนคุณเนี่ยไม่ต้องเดาว่าผลลัพธ์เนี่ยจะออกมาอย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าแผนการของ BJ Fogg เนี่ยมีพื้นฐานมาจากโมเดลพฤติกรรมนะครับก็คือ B เท่ากับ MAP นั่นเองครับซึ่งมันเป็นพื้นฐานในการออกแบบนิสัยใหม่นะครับแล้วก็บอกลานิสัยเก่าที่ถ่วงชีวิตคุณอยู่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคุณ BJ Fogg เนี่ยเขาจะเน้นวิธีการทำให้อะไรอะไรง่ายขึ้นนะครับและตอนนี้นะครับเราจะพูดถึงวิธีการทำอะไรอะไรยากขึ้นนะครับหรือว่าลดความสามารถนั่นเองครับแทนที่จะสร้างสัญญาณที่ดีนะครับคุณเนี่ยจะต้องหาเอาสัญญาณเหล่านั้นออกไปครับและแทนที่จะพยายามเพิ่มแรงจูงใจครับคุณจะต้องหาทางลดแรงจูงใจที่ทำให้เกิดนิสัยที่ไม่ต้องการขึ้นมาครับแต่ก่อนที่จะไปถึงแผนแม่บทของการเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยกลับมาดูว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราถูกสอนให้มองนิสัยที่ไม่ดีอย่างไรนะครับวิธีการมองนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับของปัญหาที่เรามีด้วยนะครับซึ่งนิสัยที่ไม่ดีเนี่ยก็เหมือนกับนิสัยเชิงบวกนั่นเองครับคืออยู่บนเส้นทางแกนระหว่างเปลี่ยนได้ง่ายกับเปลี่ยนได้ยากครับเมื่อนิสัยนั้นอยู่ค่อนไปด้านยากเนี่ยเรามักจะได้ยินคนใช้คำว่าทำลายนิสัยแย่ๆครับและต่อสู้กับการเสพติดซึ่งราวกับว่านิสัยที่ไม่เป็นตามที่ต้องการเนี่ยนะครับเป็นวายร้ายเลวทรามที่เราจะต้องต่อสู้อย่างรุนแรงนะครับเพื่อเอาชนะมันแต่ภาษาแบบนี้เนี่ยและวิธีการที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยมันจะสร้างกรอบให้ความท้าทายเหล่านี้เนี่ยนะครับในแบบที่ไม่เกิดประโยชน์หรือว่ามีประสิทธิภาพครับ คุณ BJ Fogg เนี่ยนะครับเขาหวังว่าเราเนี่ยจะหยุดใช้วลีนะครับอย่างเช่นทำลายนิสัยแย่ๆเพราะว่าคำพูดประเภทนี้เนี่ยทำให้คนเข้าใจผิดครับเพราะว่าคำว่าทำลายเนี่ยมันจะสร้างความคาดหวังที่ไม่ถูกต้องถึงวิธีที่เราเนี่ยจะกำจัดนิสัยแย่ๆออกไปครับซึ่งคำนี้เนี่ยบอกเป็นในนะครับว่าถ้าคุณใช้กำลังเยอะๆสักครั้งหนึ่งเนี่ยนิสัยนั้นจะหายไปครับแต่ว่าวิธีแบบนั้นเนี่ยแทบจะไม่ได้ผลเลยนะครับเพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคุณเนี่ยนะครับไม่สามารถกำจัดนิสัยที่ไม่ต้องการได้ด้วยการใช้กำลังเพียงครั้งเดียวนะครับและแทนที่จะใช้คำว่าทำลายเนี่ยคุณ BJ Fogg นะครับเขาขอเสนอคำแล้วก็วิธีเปรียบเทียบแบบอื่นให้ลองนึกภาพเชือกที่เต็มไปด้วยปมครับไม่ว่าจะเป็นความเครียดการใช้เวลาอยู่หน้าจอมากเกินไปหรือว่าการผัดวันประกันพรุ่งนะครับคุณเนี่ยไม่สามารถคลายปมพวกนั้นทั้งหมดได้ในครั้งเดียวนะครับถ้ายิ่งดึงเชือกนะครับปัญหาเนี่ยอาจจะแย่กว่าเดิมในระยะยาวนะครับคุณเนี่ยจะต้องคลายปมทีละขั้นตอนครับแล้วก็อย่าไปสนใจปมที่แก้ยากที่สุดก่อนนะครับซึ่งทำไมเนี่ยเหรอครับก็เพราะว่าปมที่แก้ยากที่สุดเนี่ยคือปมที่อยู่ลึกที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งคุณเนี่ยต้องคลายปมอย่างมีระบบนะครับแล้วก็หาปมที่ง่ายที่สุดก่อนซึ่งคุณจูเนียร์นะครับก็เขียนปมทุกอย่างที่พันกันยุ่งอยู่ในนิสัยชอบกินของหวานของเธอนะครับแล้วเธอเนี่ยก็แก้ปัญหาที่แก้ได้ง่ายที่สุดก่อนนะครับอย่างเช่นไม่กินของหวานหลังอาหารเย็นเพียง1วันจากนั้นเนี่ยก็เพิ่มเป็น2วันต่อมาเนี่ยเธอก็เลิกนิสัยกักตุนไอศครีมนะครับไว้ในห้องพักทำงานจนในที่สุดเนี่ยเธอเอาไอศครีมออกไปจากตู้แช่ที่บ้านได้ครับไม่นานหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนการคลายปมเนี่ยก็มีจังหวะลงตัวสิ่งที่น่ากลัวในอดีตซึ่งไม่นานนะครับหลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนการคลายปมเนี่ยก็มีจังหวะลงตัวที่น่ากลัวในอดีตนะครับอย่างเช่นการรับมือกับความเศร้าโดยไม่ได้ใช้ของหวานครับเริ่มทำให้เธอวิตกกังวลน้อยลงการที่เธอไม่กินของหวานตอนเย็นเนี่ยได้สำเร็จนะครับทำให้จูเนียร์เนี่ยนะครับเห็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเธอแข็งแกร่งกว่าที่เธอคิดครับและที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือเธอเริ่มเห็นว่าปมทั้งหมดนั้นเนี่ยเชื่อมต่อกันอย่างไรครับและเวลานั้นเองนะครับที่สิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับเธอเนี่ยใช้วิธีกำจัดนิสัยแย่ๆที่ใช้กันทั่วไปนะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนไปกินขึ้นช่ายแทนโดนัทไม่นานนะครับเธอคงเลิกล้มความตั้งใจไปแล้วนะครับเพราะการทำสิ่งใดด้วยพลังใจเพียงอย่างเดียวเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับและอะไรที่ยากนะครับเราคงทำมันไม่ได้นานนะครับและนอกจากนี้เนี่ยถ้าคุณไม่อยากทำพฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่งตั้งแต่ต้นนะครับสมมุติว่าถ้าเธอไม่ได้อยากกินขึ้นช่ายจริงๆเนี่ยนิสัยใหม่นะครับก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับและเมื่อนั้นเนี่ยเธอจะรู้สึกแย่ที่ทำไม่สำเร็จครับแล้วก็กลายเป็นวงโคจรล้มเหลวนั่นเองครับซึ่งการไม่สามารถหยุดนิสัยที่ไม่ดีได้เนี่ยนะครับอาจจะกระตุ้นความรู้สึกอับอายแล้วก็รู้สึกผิดลึกๆได้นะครับเพราะว่าในหลายวัฒนธรรมแล้วเนี่ยความรับผิดชอบส่วนบุคคลเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับคือถ้าคุณทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณมีบุคลิกภาพบางอย่างที่อ่อนแอครับความคิดแบบนั้นเนี่ยนะครับมันจะบั่นทอนความรู้สึกแล้วก็ไม่ได้ช่วยในการเปลี่ยนพฤติกรรมเลยนะครับแต่กลับฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของเราด้วยนะครับซึ่งอย่างแรกนะครับที่ต้องจดจำไว้เนี่ยก็คือ ถ้าคุณเคยทำตามคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องนะครับเพื่อตัดนิสัยบางอย่างแต่ทำให้สำเร็จเนี่ยคุณ BJ Fogg เนี่ยนะครับเขาอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณนะครับคุณถูกสอนให้ใช้วิธีคิดแล้วก็การแก้ปัญหาที่บกพร่องครับซึ่งนำไปสู่วงจรของความหงุดหงิดแล้วก็ความล้มเหลวนั่นเองครับและนี่ก็เป็นบทความของคุณ BJ Fogg นะครับวันนี้ผมได้นำบทความของคุณ Hughes McLeod นะครับมาพูดคุยกันนะครับซึ่งประเด็นที่เราจะพูดคุยในวันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือช่างหัวคุณสิครับนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมก็ได้ซื้อมานานพอสมควรแล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้อ่านนะครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องไอเดียนะครับว่าอย่าฟังเสียงของคนอื่นนะครับแล้ววันนี้ผมได้นำประเด็นสำคัญสำคัญนะครับมาพูดคุยกันซึ่งผมอ่านแล้วผมรู้สึกชอบมากๆนะครับเขาบอกว่าอย่าฟังความเห็นของคนอื่นนะครับ ยิ่งไอเดียของคุณเนี่ยแปลกใหม่เท่าไหร่นะครับโอกาสที่คนอื่นเนี่ยจะให้คำแนะนำที่ดีกับคุณเนี่ยก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้นนะครับคุณฮิวส์แม็กลาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเริ่มเขียนการ์ตูนลงบนด้านหลังของนามบัตรครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยใครๆก็คิดว่าเขาเนี่ยบ้าไปแล้วครับทำไมเขาไม่ทำอะไรที่ตลาดเข้าใจง่ายแล้วก็ต้องการมากกว่านี้นะครับอย่างเช่นพวกสมัยก่อนนะเขาฮิตพวกการ์ดน่ารักน่ารักอะไรทำนองนั้นนะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าเมื่อคุณมีไอเดียใหม่เนี่ยนะครับคุณไม่รู้หรอกนะครับว่าไอเดียของคุณเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับซึ่งคนอื่นๆรอบตัวคุณเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่างมากเนี่ยก็มีแค่คุณเองเท่านั้นนะครับที่รู้สึกได้ว่ามันดีแน่แต่การเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คนมองโลกในแง่ดีเขาว่ากันหรอกนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับมักกลัวความรู้สึกของตัวเองครับเพราะสิ่งที่เรารู้สึกนะครับกับสิ่งที่คนอื่นๆบอกเนี่ยเรามักจะเป็นคนละเรื่องกันเสมอนะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับการถามความเห็นของเพื่อนสนิทเนี่ยก็ช่วยไม่ได้มากหรอกนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะครับไม่ได้จงใจจะช่วยคุณเท่าไหร่นะครับแต่พวกเขาเนี่ยนะครับรู้จักโลกของคุณเพียงแค่1ในล้านของทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าคุณจะอธิบายให้พวกเขาเนี่ยฟังอย่างไรก็ตามนะครับและอีกอย่างนะครับไอเดียใหญ่ๆเนี่ยมักทำให้คุณเปลี่ยนไปครับซึ่งเพื่อนๆของคุณเนี่ยอาจจะรักคุณครับแต่พวกเขาเนี่ยนะครับไม่อยากเห็นคุณเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับถ้าคุณเปลี่ยนนะครับความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับคุณเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับอาจจะอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยรักคุณอย่างที่คุณเป็นนะครับไม่ใช่คุณคนใหม่ที่ไม่เหมือนเก่านะครับดังนั้นเนี่ยพวกเขาจึงไม่อยากให้คุณเปลี่ยนแปลงและอาจต่อต้านทุกอย่างนะครับที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยนะครับและคุณเองเนี่ยก็จะทำแบบนี้เช่นกันนะครับถ้าคุณเป็นหนึ่งในเพื่อนเหล่านั้นนะฮะและเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับยิ่งร้ายไปใหญ่เลยพวกเขาเนี่ยชินกับการปฏิบัติต่อคุณด้วยวิธีแบบเดิมๆนะครับเหมือนที่ผ่านมาเพราะพวกเขาเนี่ยนะครับเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพวกเขาเนี่ยมันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับและพวกเขานะครับก็รู้ดีด้วยนะครับว่าควรจะวางตัวกับคุณอย่างไรครับเพื่อให้ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการมาซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยอยากให้ตัวเองเนี่ยเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับถ้าคุณเจริญก้าวหน้าด้วยเนี่ยพวกเขาอาจจะดีใจยิ่งขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยนะครับอนาคตของคุณเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับพวกเขามากนักหรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไอเดียของคุณเนี่ยดีเลิศซะจนทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยดีจนคุณต้องการพวกเขาน้อยลง หรือว่ายิ่งหนักไปกว่านั้นเนี่ยนะครับมันดีจนตลาดต้องการพวกเขาน้อยลง แล้วก็พวกเขาเนี่ยอาจจะต้องพยายามต่อต้านไอเดียของคุณทุกวิถีทางแน่ๆนะครับแต่นี่ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อีกนั่นแหละฮะและไอเดียที่ดีนะครับจะเปลี่ยนแปลงสมดุลบางอย่างระหว่างความสัมพันธ์ของคนเราครับในช่วงเริ่มแรกเนี่ยไอเดียที่ดีนะครับจึงมักถูกต่อต้านเสมอนะครับและไอเดียที่ดีเนี่ยมาพร้อมกับภาระที่หนักหน่วงนะครับจะมีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นครับที่ลงมือสานความฝันให้กลายเป็นรูปธรรมได้และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นครับที่ทำสำเร็จจริงๆได้นะฮะเขาบอกว่าไอเดียที่ดีเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนแปลงสมดุลบางอย่างนะครับระหว่างความสัมพันธ์ของคนเรานะครับในช่วงเริ่มแรกเนี่ยไอเดียที่ดีเนี่ยจึงมักถูกต่อต้านเสมอและต่อมานะครับเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นไอเดียใหญ่โตก็ได้นะครับขอแค่เป็นไอเดียของคุณก็พอนะครับซึ่งพลังที่คุณทุ่มเทไปกับงานของคุณเนี่ยนะครับมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้มากยิ่งกว่าเนื้องานจริงๆซะอีกนะครับและเราทุกคนเนี่ยต่างก็เคยประทับใจในตัวคนที่เราไม่เคยพบเจอมานะครับแล้วหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ปรากฏอยู่ตามสื่อต่างๆเพราะว่าเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตมีผลิตภัณฑ์ยอดฮิตมีหนังสือยอดนิยมมีหนังสือติดอันดับขายดีที่สุดนะครับหรืออะไรก็ตามแต่นะครับและเราเนี่ยก็เคยทุ่มเทเวลาไปมากมายนะครับเพื่อไล่ล่าตามคนเหล่านั้นให้ทันพยายามเปิดบริษัทของตัวเองสร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเองทำหนังของตัวเองเขียนหนังสือหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งคุณฮิวส์แม็กลาวนะครับเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ต่างจากทุกคนนะครับเขาเนี่ยนะครับเคยพยายามทำอะไรมาแล้วหลายอย่างในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับเขาเนี่ยพยายามสุดชีวิตนะครับที่จะเปลี่ยนอาชีพแสนธรรมดาของเขาเองเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งพิเศษนะครับบางก็พยายามทำธุรกิจบางก็ทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะครับ ต่อมานะครับและแล้วในคืนวันหนึ่งเนี่ยหลังจากล้มเหลวมาหลายต่อหลายครั้งเนี่ยครับเขาเนี่ยก็ยอมแพ้ครับเขาเนี่ยไปนั่งจมอยู่ในบาร์รู้สึกท้อแท้กับงานแล้วก็ชีวิตที่เป็นอยู่นะครับแล้วจู่ๆเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มลงมือวาดรูปลงบนหลังนามบัตรโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการเหตุผลอะไรหรอกนะครับเขาเนี่ยวาดรูปหลังนามบัตรก็เพราะว่ามีนามบัตรวางอยู่ตรงนั้นครับและเพราะว่ามันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกสนุกที่ได้ทำอะไรไร้สาระบ้างเท่านั้นเองครับจริงๆมันก็ใช่อยู่นะครับมันเป็นเรื่องงี่เง่ามันไม่สามารถเป็นธุรกิจได้และก็ใช่อีกครับมันไม่สามารถไปไกลได้มากกว่านี้แน่ๆนะครับและมันก็เป็นเรื่องที่เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ด้วยนะครับแต่เมื่อมันนั่งย้อนคิดดูแล้วเนี่ยนะครับเพราะความเปล่าประโยชน์นี่แหละจะทำให้มันกลายเป็นสิ่งพิเศษครับเพราะว่ามันตรงข้ามกันกับแผนการใหญ่นะครับทุกอย่างที่คุณฮิวส์แม็กลาวนะครับและคนรอบตัวเนี่ยเคยคิดเคยฝันจะทำเนี่ยเขาเนี่ยนะครับรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกที่จะไม่ต้องคิดอะไรมากมายเหมือนที่ผ่านๆมานะครับ เขารู้สึกสบายใจเหลือเกินครับที่ได้ทำอะไรบางอย่างโดยไม่ต้องคิดถึงแง่มุมทางธุรกิจเหมือนที่ผ่านมา เขาสบายใจเหลือเกินครับที่ได้สร้างสรรค์อะไรบางอย่างโดยไม่ต้องพยายามทำให้ใครประทับใจเหมือนที่ผ่านมาและเขาเนี่ยก็สบายใจเหลือเกินครับที่ได้หยุดพักจากความทะเยอทะยานอย่างที่ผ่านมาซะบ้างนะครับเขารู้สึกสบายใจเหลือเกินครับที่ได้ทำอะไรบางอย่างซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าทางอาชีพอย่างที่ผ่านมาและเขาสบายใจเหลือเกินครับที่ได้มีอะไรบางอย่างเป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวและสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาบอกว่า เขาสบายใจเหลือเกินครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจสิทธิ์ขาดในงานนี้รู้สึกเป็นอิสระอย่างเต็มที่ได้สร้างอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยเงินทุนของใครและไม่ต้องรอให้ใครอนุมัติเหมือนที่ผ่านมานะครับและเมื่อคุณนะครับมาถึงจุดนี้เท่านั้นนะครับโลกภายนอกเนี่ยจึงจะเริ่มหันมาสนใจงานของคุณครับและพลังที่คุณทุ่มเทให้กับงานของคุณเนี่ยมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้มากยิ่งกว่าเนื้องานจริงๆซะอีกนะครับและอำนาจที่คุณมีเหนืองานของคุณเนี่ยจะผลักดันให้คนอื่นเนี่ยพยายามสร้างงานของตัวเองครับรวมทั้งตามหาอิสรภาพและความเป็นไปได้ในชีวิตของพวกเขาด้วยนะครับซึ่งการสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นนี่แหละครับที่จะทำให้งานของคุณเนี่ยมีพลังยิ่งใหญ่ไปกว่าจุดประสงค์เริ่มแรกของมันครับและไอเดียของคุณไม่จำเป็นต้องใหญ่โตมากเลยและไอเดียของคุณเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องใหญ่โตมากมายอะไรครับขอแค่ให้เป็นไอเดียของคุณได้แท้ก็พอแล้วครับยิ่งไอเดียนั้นเนี่ยเป็นไอเดียที่แปลกใหม่มากเท่าไหร่นะครับคุณเนี่ยก็จะยิ่งมีอิสระในการสร้างสิ่งต่างๆที่น่าตื่นเต้นมากเท่านั้นครับและยิ่งมันน่าตื่นเต้นนะครับคนอื่นๆเนี่ยก็จะยิ่งสนใจครับและยิ่งมีคนสนใจมากเท่าไหร่เนี่ยไอเดียเล็กๆของคุณเนี่ยก็จะยิ่งมีโอกาสเติบโตมากเท่านั้นนะครับและนี่ครับก็คือบทเรียนที่ได้รับจากการวาดการ์ตูนของคุณฮิวส์แม็กลาวนะครับก็นี่ก็เป็นบทความที่ผมชอบมากๆนะครับจากคุณฮิวส์แม็กลาวนะครับแล้วก็จากหนังสือช่างหัวคุณสิครับนะครับผมแนะนำให้ทุกท่านนะครับซื้อมาอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมากๆนะครับซึ่งบางทีไอเดียที่ดีๆเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้เริ่มจากอะไรใหญ่โตก็ได้นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความจากหนังสือ Ego is the Enemy นะครับมาพูดคุยกันนะครับเขาบอกว่าสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นถัดไปนี้นะครับ Ego เนี่ยมันคือศัตรูครับเขาบอกว่าเรารู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยอยากได้สิ่งใดท้ายที่สุดคำตอบคือความสำเร็จครับเราอยากเป็นคนสำคัญแถมความมั่งคั่งการเป็นที่ยอมรับและชื่อเสียงฟังดูเข้าท่าด้วยนะครับเราอยากได้ทุกอย่างเลยซึ่งปัญหาเนี่ยก็คือเราเนี่ยไม่มั่นใจนะครับว่าความถ่อมตัวเนี่ยจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้จริงนะครับเราหวาดกลัวแบบที่สาธุคุณดร.แซมเวลนะครับกล่าวไว้ว่าหากเราถ่อมตัวแล้วนะครับเราเนี่ยจะลงเอยด้วยการตกเป็นรองครับถูกเหยียบย่ำอับอายแล้วก็ไร้ความสำคัญซึ่งหากคุณนะครับได้ลองถามเชอร์แมนนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นบุคคลต้นแบบคนหนึ่งของเรานะครับเขารู้สึกอย่างไรหลังจากเดินทางมาถึงช่วงกึ่งกลางเส้นทางของอาชีพนะครับเขาเนี่ยน่าจะใช้คำเหล่านั้นในการบรรยายสถานะของตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยเขาหาเงินได้ไม่มากนะครับไม่เคยชนะการต่อสู้รบครั้งยิ่งใหญ่ใดๆนะครับแถมยังไม่ได้เห็นชื่อของตัวเองบนพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์นะครับซึ่งในช่วงก่อนเกิดสงครามเมืองอเมริกันนะครับเขาน่าจะเริ่มสงสัยนะครับว่าตัวเองเนี่ยเลือกเดินถูกทางจริงหรือรวมถึงสงสัยว่าผู้ที่เลือกเดินทางเกี่ยวกับเขาเนี่ยมักรั้งท้ายใช่ไหมนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับความคิดประเภทนี้เนี่ยจะนำไปสู่การยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการมาครับซึ่งมันจะส่งผลให้แม้แต่ความทะเยอทะยานที่สูงส่งที่สุดนะครับก็ยังกลายเป็นการเสพติดอย่างไร้ยางอายนะครับในช่วงแรกเริ่มเนี่ยนะครับอีโก้ของเรานะครับจะยังสามารถปรับตัวได้ชั่วคราวครับ และความบ้าคลั่งทั้งหลายเนี่ยก็จะดูเหมือนความกล้าหาญการหลอกตัวเองจะดูเหมือนความมั่นใจครับและความเขลาเนี่ยจะดูเป็นความกล้าครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงการเลื่อนความหายนะออกไปในอนาคตเท่านั้นเองนะครับไม่เคยมีใครพูดนะครับว่าอีโก้อันใหญ่โตมโหฬารเนี่ยคุ้มกับสิ่งที่เสียไปจริงๆหลังจากได้พิจารณาชีวิตโดยรวมของใครสักคนแล้วนะครับซึ่งเสียงที่ถกเถียงกันในหัวข้อของเราเนี่ยเกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเองเนี่ยนั้นชวนให้นึกถึงแนวคิดอันโด่งดังของนักจัดรายการวิทยุรุ่นบุกเบิกอย่างไอรากราสนะครับซึ่งเรียกกันว่าช่องว่างระหว่างรสนิยมกับความสามารถนะครับเขาบอกว่าพวกเราทั้งหลายนะครับที่ทำงานสร้างสรรค์มาทำงานนี้เพราะว่ามีรสนิยมครับแต่ดูเหมือนว่าจะมีช่องว่างบางอย่างนะครับที่ทำให้ผลงานของเราเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงไม่กี่ปีแรกที่เราเริ่มสร้างผลงานนะครับมันไม่ค่อยเข้าท่านักเราพยายามทำให้มันออกมาดีและความทะเยอทะยานมากพอที่จะทำให้มันออกมาดีเนี่ยแต่ผลลัพธ์จริงๆแล้วเนี่ยกลับไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับในขณะที่รสนิยมของเราเนี่ยดึงดูดเราให้มาทำงานดังกล่าวนะครับยังคงยอดเยี่ยมเช่นเดิมรสนิยมของเราดีพอที่จะทำให้เราบอกได้ว่าผลงานของเราเนี่ยน่าผิดหวังแค่ไหนนะครับซึ่งช่องว่างนี้เองครับที่เปิดโอกาสให้อีโก้เนี่ยมาปลอบประโลมเราได้นะครับใครที่อยากมองตัวเองกับผลงานแล้วพบว่ามันเทียบกันไม่ได้เนี่ยดังนั้นนะครับเราจึงใช้ความบ้าคลั่งระห่ำบุกตะลุยไปข้างหน้าครับปิดบังข้อเท็จจริงที่ไม่น่าอภิรมย์ครับโดยอาศัยเพียงแค่บุคลิกความมุ่งมั่นและความลุ่มหลงของเราเองครับหรือเราเนี่ยอาจจะเลือกเผชิญหน้ากับข้อบกพร่องทั้งหลายของตัวเองอย่างตรงไปตรงมานะครับและทุ่มเทไปกับการจัดการแก้ไข ซึ่งเราเนี่ยครับสามารถที่จะมองอย่างถ่อมตัวครับเพื่อให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าตัวเองเนี่ยเก่งกาจในด้านใดแล้วก็ต้องปรับปรุงในด้านใดครับและลงทุนลงแรงเพื่อปิดช่องว่างระหว่างรสนิยมกับความสามารถนะครับรวมถึงสร้างกิจวัตรที่ดีซึ่งจะอยู่กับเราไปช่วยชีวิตนะครับซึ่งหากเรานะครับมองว่าอีโก้เนี่ยช่างยั่วยวนในยุคสมัยของเชอร์แมนแล้วเนี่ยในยุคนี้นะครับเราก็ต้องพิจารณากรณีของแลนซ์อาร์มสตรองนะครับช่วงที่กำลังฝึกซ้อมนะครับเพื่อเตรียมตัวแข่งตูร์เดอฟรองซ์นะครับในปี 1999 นะครับหรือว่าแบร์รี่บรอนนะครับนักกีฬาเบสบอลชาวอเมริกันนะครับที่ลังเลว่ากำลังจะเดินเข้าไปในบริษัทบาโคนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตสารกระตุ้นสมรรถภาพทางร่างกายหรือไม่นะครับซึ่งคนจำนวนมากนะครับหยอกล้อกับความหยิ่งยโสแล้วก็การหลอกลวงครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยมองว่าการเป็นผู้ชนะโดยไม่สนใจวิธีการนั้นเนี่ยมีความสำคัญเกินจริงไปมากครับซึ่งอีโก้คนเหล่านั้นนะครับบอกพวกเราว่าใครๆก็ใช้สารกระตุ้นทั้งนั้นครับดังนั้นเนี่ยพวกเขาจึงควรใช้ด้วยทำให้พวกเขาคิดว่าฉันไม่มีทางเอาชนะคนอื่นได้ถ้าไม่ได้ทำเหมือนพวกเขาครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ถือเป็นความทะเยอทะยานเนี่ยอย่างแท้จริงเนี่ยคือการเผชิญหน้ากับชีวิตแล้วเดินหน้าต่อด้วยความมั่นใจอย่างเงียบๆครับแม้ว่าจะมีสิ่งล่อใจมากมายก็ตามนะครับจงปล่อยให้คนอื่นเนี่ยพึ่งพาตัวช่วยทั้งหลายครับในขณะที่คุณเนี่ยต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวเพื่ออยู่กับความเป็นจริงครับแล้วคุณเนี่ยจะพูดได้ว่าฉันไม่จำเป็นต้อง กำจัดความลำบากออกไปครับรวมถึงฉันจะเป็นตัวของตัวเองเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดฉันจะลงมือลงแรงนะครับเพื่อเป้าหมายระยะยาวไม่ว่าจะยากเย็นสักเพียงใดสรุปสั้นๆนะครับก็คือจงทำแทนที่จะเป็นครับซึ่งทุกคนเองนะครับก็มีโอกาสทำเช่นนี้ได้ครับจงเลือกที่จะทำสิ่งต่างออกไปครับแล้วก็กล้าหาญอย่างที่สุดในการทำเป้าหมายทั้งหลายของคุณเองครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นถัดไปนั้นเนี่ยจะทดสอบคุณในแบบที่คุณไม่สามารถจินตนาการออกด้วยซ้ำนะครับจำไว้นะครับว่าอีโก้เนี่ยเป็นพี่น้องที่แสนร้ายกาจของความสำเร็จครับและคุณเนี่ยก็จะได้เห็นอีกไม่นานนะครับว่านั่นมันหมายความว่าอย่างไรนะครับและนี่ก็เป็นบทความส่วนหนึ่งของหนังสือ Ego is the Enemy นะครับซึ่งก็บอกว่าการมีอีโก้เนี่ยก็ดีนะครับแล้วก็ไม่ดีด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรทำอะไรสักอย่างนะครับให้อยู่ในขอบเขตแล้วก็ตามข้อมูลที่มีนะครับแล้วก็พัฒนามันอย่างรอบคอบนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสุดโต่งเกินไปนะครับเราอาจจะล้มลงอย่างกระทันหันได้นะครับวันนี้นะครับ The Rich Man เนี่ยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ